สวัสดีครับ มื้อนี้ซื้ออีซ้อนครับถุงละห้าสิบบาทยายมาขายครับคนบ้านเฮาทั้ง ทั้งอ่าคุ้มโรงเรียนนั่นว่าครับผมบ้านแบงใหม่บ้านแบงเก่านะครับ อีซ้อนครับ เพิ่นไต่เอาเด้ครับผมครับถุงละห้าสิบบาทได้ซื้อสองถุงเหลือสองถุงพอดีครับ ว้าแซ่บๆครับพี่น้อง สมัยนี้บ่ต้องไป ไปย่ำให้ยาก ครับผมไต่เอาครับ อืมครับผม บ่ได้หลายเลยครับพี่น้อง ถุงที่สองครับถุงละห้าสิบบาทโอ้ได้หลายครับได้หลายครับพี่น้องร้อยหนึ่ง ตำแก้วม่วงแล้วครับพี่น้องเฮ้ยครับ ได้เยอะได้เยอะครับ ครัวแล้วครับพี่น้อง ใส่เกลือครับ ใส่เกลือ ชิมเข้มครับ ชูรสครับ ชูรสชูรส สามช้อนโต๊ะ ซอส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำปลา แค่นั้นครับเรียบร้อย แซ่บ สูตรนี้ต้องต้มก็ได้ครับนี่พี่น้อง ต้มข้นๆต้มให้มันแข็งครับ สูตรนี้ครับ อย่าผัก นะครับ ลอง ซิมเลยครับบ่ได้กินครับ แก้วครับแก้ว อะไรยำบ่กินหลายวันนี้นะครับยำมันเมีย มีคุ้มค่า อืมซื้อมาเขาใจมาก อืม อืมแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ เจ้าแซ่บ แก้วง่วงว่าง เจ้าเมียเก็บ คุณแม่เฮ็ด สีประเดี๋ยวครับ อืม จับ อืมยอดเลยพี่น้องเอ้ย ยอดยอดยอด